บทที่เจ็ด ถึงสิบเอ็ด สวดเรียงกันจากอิติปิโสไปจนถึงโลคาวูปะสเมตุเต จำนวนสามจบ จบที่หนึ่ง อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีปรณิโย อุอนุตตรังบุญญเขตตังโลกสารถิ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตัญจะ มหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสถิ กิ จิเทโวเยสโกปะชังทะมะ ทะสมิง กินเนวาทะตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนา พหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุภัททวาสัพเพทุกขาวูปะสเมตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลังปะลิลาหูปะสะ มะนังธัมมะเตเชนะสะโสทินา นะสันตุปัทวาสัพเพพยา วูปะสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินา นะสันตุปัททวาสัพเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่สอง อิติปิโส ภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภควาติ สวากขาโต ภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนัง อุปสันติสิเนหังมาตาปิตาโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธีกิจิเทโวเยสโกปัจชัง ทะสะมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโต ภะวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะ นังสะเพชนาพะหุชนาปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสานังพุทธ เตชะเตเชนะโสตถินา นะสันตุปัทถวาสพเพทุกขาวูปะสเมตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะริลาหุปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสพเพพยาวูปะสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทถวาสพเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่สาม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโตโลกะวิทู อนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละนิโย อนุตตรังบุญญะเขตตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะ โอละหังปะโพนตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสถุโนทีปังเกกาเลเทโวสุโปเทเศรษฐี กินจิเทโวเยสโกปะชังทะสะมิงกินเนวาทะตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตตนังโอสะถังอุตมังวลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสพเพทุขาวูปะสเมตุเต สักกตวาธัมมรัตนังโอสะถังอุตมังวลังปะลิลาหุปะสะมะ นังธัมเมธัมมะเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสพเพพยาวูปะสเมตุเต สักกตวาสังฆรัตนังโอสะถังอุตตมังวลังอาหุนายังปาหุนายังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสพเพโลคาวูปะสเมตุเต บทที่สิบสองชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหะนัง จตุสจาสพังละยังเยปิวิงสุ นะลาสภาตันหังกะลาทะโยพุทธาอัฐวีสติ นายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมะมุนิสลา สีเสปทิ ปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะวิโลจะเนสังโฆปฏิทิโต ไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเม อะนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคะสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สะวะเน มัยหัง อาสุง อานันทะราหุโล กัสสโป จะ มะหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคะสมิง สุริโยวะ ปะทะภังกะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมาระกัสสโป เถโร เม มะเหสี จิตะวาทะโก โส มัยหัง วะทะเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากะโร ปุณโณ อังคุลิมาโล จะ อุปาลี นันทะสีวะลี เถรา ปะจะ อิเม ชาตา นะลาเต ติละกา มะมะ เสสาสีติ มะหาเถรา วิชิตา ชินะสาวะกา เอเตสีติ มหาเถรา ชิตะวันโต ชิโนระสา ชะลันตา สีละเตเชนะ อังคะมังเคสุ สันทิตา ระตะนัง ปุระโต อาสิ ทักขิเน เมตะสุตะกัง ทะชักขัง ปัญชะโต อาสิวาเม อังคุลิมาละกัง ขันธโมระปะริตัญจะ อาฏานาติยะ สุตะกัง อาเกเสชะทะนัง อาสิเสสาปะละสันทิตา ชินานา ชินานาวะละสังยุตา สัตตัปปากาละสังกตา วาตปิตาทะสัญชาตา พะ หิระฉันตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตชะสา วะสะโตเมสะกิเจนะ สะทาสัมพุทธปะ จะ เล ชินะปัญชะละมัชฌัน หิ วิหะรันตัง มะหิตะเล สตาปาเลนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตละขุโตชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตลาโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสะมิภินิมมิตสาวุธานัง คีเมขะลังอุทิตะโลละสเสนะมาลัง ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกมภิยุชิตะสะภะละติงโคลัมปนาละวะกะมะขะมะทะทายะขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตตภูตัง ทาวคิจะกะมะสะนีวะสุทาลุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะคะ คะมะติหะทะสุทาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทัง คุลิมาละวันตัง อิทธีภิสังขตะมะโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กะตะวานะกะทะมุทะลังอิวะคะพินียา จินจายะทุทะวะจะนังชนะกายะมันเช สันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมะติสะ จะกะวาทะเกตุง วาทาภิโลปิตะมะนัง อะติอันทะภูตัง ปัญญาปะทีปะชะลิโต ชิตวามุนินโท ทันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิพุธัง มะหิทธิง ปูเตนะเถระภุชะเคนะ ทะมาปะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ ทุกขะ ทุกขาหะทิทิภุชะเคนะสุทัฏฐะหะถัง พะละหะมังวิสุทธิชุติ มิธิภะกาภิธานัง ทานาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุเต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิพุทธชะยะมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจะโนทินะทิเนสะระเตมะตันทิ หิตวานะเนกะวิธินากะ วิวิธานิ จุปัทถวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยยะนะโรสะปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะ ปาณินัง ปูเรตวาปะละมีสภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวะเชนะโหตุเตชยมังคะลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวะตะโน เอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุยะชะยะมังคะเล อะปะราชิตะบัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเล อะภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคัปปโตปะโมทะติ สุนะ ขัตตังสุมังคะลังสุปะพันตัง สุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิถังพะละหะมะจาลิสุ ปะทิกขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทิกขิณังปะทิกขิณัง มโนกัมมังปะนีทิเตปะทักขิณาปะทักขิณานิกตวานะ ภานะละพันตเต ปะทักขิเนภวตุ สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมม ทาเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานะปตีอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชา เยปิจะอันทสัมภวาสังเส ทะชาตาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปะทิจะเต สะเพปิทุกขสะกะโลนตุสังขยะสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมะทะลาจะปุคะลาสังโฆโหตุสะมะโขวะอะถายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัมธัมโมสัมเพ ปิ ธัมมจาริโนวุธิสัมปาปุเนยยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพ ปิ ปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปะเวฉันโตกาเลเทโวปะวะสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอะตะระชังนิจังละขันติปุตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชะ ปะชังละขันตุสัพพทา บทที่สิบห้า เทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขัปปตาจนิทุกขา ภยัปปตาจนิภยา โสกัปปตาจนิโสกาโหนตุ สัพเพปิ ปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตา ปุญญสัมปะทัง สัพเพเท วานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ทะทันตุสัทธายะลิสีลัง ละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คะฉันตุเทวตาคะตา สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานัจจยังพลัง อะระหันตานัจจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหก สุมังคะลัง โหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคะลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้านาย khamonnop lothong และแอดมินสามสิงห์อมูเลตทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยม ด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ